ลพัฒนกิจ ดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์พระอุปัชฌาย์เจ้าวาดวัด หัวกระบือด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับผม ในขณะนี้องค์แสดงพระธรรมเทศนา พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิบูลพัฒนกิจดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์พระอุปัชฌาย์เจ้าวาดวัด หัวกระบือนะครับท่านได้ขึ้นสู่ในธรรมาสน์นะครับ ก็ จะได้กราบเชิญ ตัวแทนของท่านผู้ที่บวชเนกขัมมะนะครับเป็นประธานจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอกราบเชิญครับ ขอกราบเชิญ ท่านที่บวชเนกขัมมะอีกสักท่านนะครับ เป็นประธานจุดธูปเทียนจุดเทียนสองธรรมนะครับกราบเชิญครับตัวแทนครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อดินนาทานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมอากาเมสุมิชาจารา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทานสีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีละอังวิโส อะเย
สาธุ พระมาจโลกาธิปติสหัมปติกัจอัญชลีอันทิวลังอายาจทา สันติทัสสตาปรชกชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ เอหิภิกขุสวากขาโตจระ พรหมจริยังสัมมา ทุกขัสสะอันตรายิกายาติ ณ โอกาสบัดนี้จะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา เพื่อฉลองศรัทธา ประดับสติปัญญาบารมี ของญาติโยมท่านสาธุชน ที่ดังได้ตั้งใจมา ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีกัน เนื่องในวันวิสาขบูชา คือวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนหก ในวันนี้แล้วก็ยังได้มีพระคุณเจ้า พระสงฆ์สมณเณรก็ได้มา ร่วมกันประกอบพิธี วิสาขบูชาเป็นการแสดงออกซึ่ง ความเคารพความกตัญญูรู้คุณต่อองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ ได้ทรง ประกาศเผยแผ่พระศาสนาไว้เป็นเวลาถึง สองพัน กว่าปีแล้ว แล้วก็ในวันนี้เป็นวันที่ สำคัญวันหนึ่งซึ่ง สหประชาชาติ ยอมยกเอาวันวิสาขบูชาเป็นวิสาขบูชาโลก ก็เนื่องด้วยว่าวันนี้เป็นวันที่ เจ้าชายสิทธัตถะ ได้ทรง มีพระสูติการและทรงประสูติ ในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนหก เมื่อ ในอดีตกาลแล้วก็อีก ประการหนึ่งก็เป็นวันที่ เจ้าชายสิทธัตถะเมื่อทรงผนวดแล้วก็ได้ทรงตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนหกเช่นกัน และเมื่อพระองค์ทรง ตรัสรู้แล้วก็ได้ทรงประกาศพระศาสนาหรือเผยแผ่พระศาสนา มาเป็นเวลาถึง มีพระชนมายุได้แปดสิบปี พระองค์ก็ได้ทรงเสด็จดับขันธ์สู่ปรินิพพาน ในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนหก เช่นกันในอดีตกาลเมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้ว ฉะนั้น บุคคลทั้งหลายทั้งปวงที่จะมี วัน ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานหรือว่าวันเกิดและวันสำเร็จ การศึกษาหรือว่า วันละสังขารจะตรงกันในวันเดียวเช่นกันแค่วันเดียวอย่างนี้ ย่อม หายากในโลกนี้นะฮะแต่ว่า องค์เจ้าชายสิทธัตถะหรือองค์สมเด็จพระบรมศาสดาธรรมพุทธเจ้า พระองค์ทรง ประสูติตรัสรู้และเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน ในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนะฉะนั้น แล้วเมื่อพระองค์ก็ได้ทรง ประกาศเผยแผ่พระศาสนามาเป็นเวลาช้านานนะและหลักธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาธรรมพุทธเจ้านั้น ยังยืนยงคงทนมาถึงตราบเท่าทุกวันนี้ และก็หลักธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เป็นอากาลิโกไม่ประกอบด้วยกาล เราท่านทั้งหลายประพฤติเมื่อไรปฏิบัติเมื่อไรก็ได้ผลเมื่อนั้นนะนี่เป็นเป็นธรรมที่ พ <clears throat> ระองค์ทรงประกาศเป็นสัจธรรม มาตลอดแล้วก็ในวันนี้ เรา ชาวหัวกระบือก็ได้รับเกียรติ จากชาวต่างประเทศ คือชาว มาเลเซียและก็สิงคโปร์นะได้สองเชื้อชาติสัญชาติ แม้แต่อยู่ในต่างประเทศโยมก็ยัง บินข้ามน้ำข้ามฟ้ามานะมาร่วม ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนา นะก็ <clears throat> นะ เป็นที่น่าอนุโมทนาเป็นที่น่ายินดีเรื่องที่เราท่านทั้งหลาย ไม่ปล่อยให้วันเวลาล่วงวันผ่านไปโดยไร้ค่าไร้ประโยชน์ ใช้ชีวิตกันอย่างคุ้มค่า ไม่ปล่อยให้วันเวลาฆ่าชีวิตของเราให้ล่วงวันผ่านไปโดยไร้ค่าไร้ประโยชน์ เราเริ่มกันมาตั้งแต่เมื่อวันวันที่สิบสี่พฤษภาคม วัน ขึ้นสิบสี่ค่ำ ญาติโยมท่านสาธุชน ก็หลายท่านด้วยกัน ได้มา บวชเนกขัมมะประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม ไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนากันแล้วก็วันนี้ก็ มีนายโยมแทมมี่นะ หรืออันตี้ที่อันตี้และแอนตี้ อันตี้และแอนตี้เห็นพระพระหนึ่งและแอนตี้อ่ะ พร้อมทั้ง หลานใช่ไหม เป็นหลานและเป็นเป็นอะไร ลูกศิษย์ของท่านอาจารย์หมูนะซึ่งอยู่ในประเทศมาเลเซีย ได้มีกุศลศรัทธาเดินทางมานะ ร่วม ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมและบวชเนกขัมมะประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนากันเป็นที่น่าโมทนาเป็นที่น่ายินดี ฉะนั้นเราคนพื้นที่ วัดวารามมีกิจกรรมกิจการงานอันใดเราก็ต้องมาช่วยกัน นะพัฒนาวัดหัวกระบือเราแล้วก็ ช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่ดีที่งามเอาไว้ไม่สูญสลายหายไป โดยเฉพาะวันวิสาขบูชาเนี่ยเป็นวันสำคัญอย่างยิ่ง ในทางพระพุทธศาสนาฉะนั้น ตามวัดวาอารามต่างๆก็ได้จัด พิธีกรรมกันทุกวัดแต่เวลานั้นอาจจะไม่พร้อมเพรียงกันแต่ที่วัดหัวกระบือเรานี้ก็ได้มีญาติโยมท่านสาธุชน ชาวต่างถิ่นต่างที่หลายๆจังหวัด ได้เดินทางมา <coughs> นมัสการปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถแล้วก็มา ประกอบพิธีเวียนเทียนกันตั้งแต่เช้านะตั้งแต่แปด แปดโมงเช้าเป็นต้นมาขณะนี้ก็ยังมี ญาติโยมท่านสาธุชนยัง เวียนเทียนประทักษิณกันอยู่รอบอุโบสถก็อีกส่วนหนึ่งก็ต้องขอโมทนาชื่นชมยินดีกับญาติโยมท่านสาธุชน ที่ ได้หลั่งล้นหลั่งไหลใส่ทานศรัทธากันมา <coughs> นะประกอบพิธีเวียนเทียนประทักษิณรอบอุโบสถรอบ องค์พระปฏิมากรคือหลวงพ่อโตในอุโบสถ ตั้งแต่เช้าถึงขณะนี้ค่ำคืนวันนี้ นั้นโยมก็ไม่ได้มัวเมาประมาทไม่ได้ขาดสติ ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าไม่ปล่อยให้วันเวลาฆ่าชีวิตของเราล่วงปันล่วงวันผ่านไปโดยไร้ค่าไร้ประโยชน์ก็ต้องขอโมทนาชื่นชมยินดีกับญาติโยมทุกๆท่านฉะนั้นวันนี้การแสดงพระธรรมเทศนาเนื่องในวันวิสาขบูชา ก็ เป็นวันที่เราท่านทั้งหลาย ได้น้อมระลึกนึกถึงพระรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์แล้วก็มาร่วมการประกอบพิธีเวียนเทียนเนื่องในวันวิสาขบูชาในคราวครั้งนี้ ก็ขอพระอานิสงส์กุศลพระบุญนี้จงส่งผลให้เราท่านทั้งหลาย ที่ตั้งตนด้วยความไม่ประมาทไม่ขาดสติตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลตั้งใจสร้างคุณงามความดีตั้งใจสร้างบารมีกันตลอดกาลตลอดเวลาก็ขอทุกท่าน จงประสบจากความสุขความเจริญ มีความเจริญรุ่งเรืองในธรรม ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาธรรมพุทธเจ้า เมื่อตั้งใจประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมแล้ว เมื่อถึงบารมีเมื่อบารมีแก่กล้าแล้วขอเราท่านทั้งหลายทุกท่าน จงบรรลุ ธรรมขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเถิดได้ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนามาเนื่องในวันวิสาขบูชาก็พอสมควรแก่เวลาฉะนั้นจึงขอสมมุติยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ อ้าวเดี๋ยวถวายขันกันเทศเลย
อาจจะถวายก่อน อ่าต้องเห็นหน้าก่อน มามาก็มามามา อ่ะ อ่ะเดี๋ยวนะ อ่ะสาธุ
อ่า อ้าว
ถ้าไกลเนาะ
เทศ
วางฝั่งนี้พี่วางฝั่งนี้
นี่เหรอ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนั่นถูกแล้ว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 
เนี่ยถึงว่าถูกแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้วนั่นน่ะ
สาธุ
สาธุแปลว่าดีแล้ว
หมดยัง อ่ะสาธุ
เอาเดี๋ยวเชิญโยมกรวดน้ำรับพรก่อน แล้วเดี๋ยวจะได้กล่าวคำบูชา เชิญโยมกรวดน้ำรับพรก่อนยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิทังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาย จันโทปันนรโส ยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง อะลัง แมวยังมา ร่วมพิธีด้วยนะเนี่ย <laughs> มานั่งฟังเทศด้วย ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โยมว่าตามนะ ยะมัมหะโขมยังภควันตัง สรณังคตา โยโนภควา สัทธายัสจะมยังภควโต ธัมมังโรเจมะ อโหสิโข โสภควา มัชฌิเมสุ ชนะปเทสุ อริยเกสุ มนุสเสสุ อุปปันโน ขัตติโยชาติยา โคตโมโคเตนะ สักกยพุตโต สักกยกุลา ปัปพชิโตสเทวเกโลเก สมาระเกสพรัมมเก สัสสมณพรหมนิยา ปชายะสเทวมนุสสายะ อนุตตรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ นิสังทยังโข โสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควา สวากขาโต โขปนะเตนะ ภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพ วินยูหิ สุปฏิปันโน โขปนัสสะ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรัง ปุญญเขตัง โลกัสสะ อายังโข ปนะถูโป ปฏิมาตัง ภควันตัง อุทิสกโต ยาวะเทวะ ทัสเนนะ ตังภควันตัง อนุสริตวา ปะสาทะสัง เวคะปฏิภาลายะ มยังโข เอตระหิ อิมัง วิสาขปุณณมีกาลัง ตัสสะภะคะวะโต ชาติสัมโพธิ นิพพานกาลสัมมตัง เอตระหิ อิมัง วิสาขปุณณมิโต ปรัง อัฏฐมีกาลัง ตัสสะภะคะวะโต ตรีรัญชา ปนะกาลสัมมตัง ปัตตวา อิมังฐานัง สัมปัตตา อิเม ทันดะทีปะ ถูปาทิสักการเร คะเหตวา อัตโนกายัง สักการุปทานัง กริตวา ตัสสะภะคะวะโต ยถาพุเจ คุณเนอรุอนุสอันคุณเนอนุสรันตา อิมังถูปัง ปฏิมัง ติขตุง ปทักขินัง กริสามะ อิมังยถาคหิเตหิ สักการเรหิ ปูชังกุรุมานา สาธุโนพันเต ภควา สุจิระปรินิพุโตปิ ยาตเพหิ คุเนหิ อตีตารมณทายะ ปัญญายมาโน อิเมอัมเหหิ คหิเต สักการเร ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีครตัง หิตายะ สุขายะ